เห็นชอบมาตรการดูแลผู้มีรายได้น้อย สอง โครงการ คือ โครงการคนละครึ่ง และโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โดยโครงการคนละครึ่ง รัฐบาลจะช่วยจ่ายเงินให้ประชาชนครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งประชาชนจ่ายเองในการซื้อของกิน ของใช้ต่างๆ แจกให้คนละ สามพัน บาท ภายใต้เงื่อนไข รัฐบาลออกค่าใช้จ่ายให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าสินค้า กับร้านค้าที่ร่วมรายการ ซึ่งไม่ใช่นิติบุคคล หรือร้านสะดวกซื้อที่เป็นธุรกิจแฟรนไชส์ ไม่เกิน หนึ่งร้อย บาท ต่อคน ต่อวัน ซึ่งจะเปิดให้ลงทะเบียน วันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา หกโมงเช้า ถึง ห้าทุ่ม ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม เน้นให้ประชาชนใช้จ่ายสิ่งของประเภทอาหาร เครื่องดื่ม และสิ่งของทั่วไป ไม่รวม ลอตเตอรี่ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ยาสูบ และการบริการ เงื่อนไขของผู้ที่จะได้รับสิทธิ์ลงทะเบียนคือ จะต้องมีอายุครบ สิบแปด ปีขึ้นไป ในวันที่ลงทะเบียน และเป็นผู้มีสัญชาติไทย มีบัตรประชาชนประจำตัว บุคคลทั่วไปที่ไม่ได้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สามารถเข้าโครงการคนละครึ่งได้ รับจำนวน สิบ ล้านคน ทีแรกบอกจะรับ สิบห้า ล้านคน แต่ล่าสุด สิบ ล้านคน เริ่มใช้เงินได้ตั้งแต่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ ส่วนโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ คือ รัฐจะช่วยจ่ายประชาชนผ่านบัตรคนจน โดยจะจ่ายเงินเข้าบัตรเพิ่มอีก ห้าร้อย บาท ต่อคน ต่อเดือน ใครได้รับปกติ สามร้อย บาทต่อเดือน จะถูกปรับเพิ่มเป็น แปดร้อย บาทต่อเดือน ใครได้รับปกติ สองร้อย บาทต่อเดือน จะถูกปรับเพิ่มเป็น เจ็ดร้อย บาทต่อเดือน เป็นระยะเวลา สาม เดือน จะได้รวมเป็นคนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ซึ่งสามารถนำเงินไปใช้จ่ายได้ทันที เริ่มวันที่ หนึ่ง ตุลาคม ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม